ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวดสวดแล้วแคล้วคลาดเดินทางปลอดภัยความหมายเป็นมงคลเชื่อว่าสวดแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงส่วนคนที่ทำมาค้าขายก็นิยมสวดบูชาเป็นประจำเชื่อว่า จะช่วยขจัดอุปสรรคธุรกิจราบรื่นได้กำไรปลดหนี้ปลดสินสำเร็จพุทธคุณของคาถาบูชาหลวงปู่ทวดช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลนิยมพก องค์หลวงปู่ทวดองค์เล็กๆติดตัวไว้ หรือบูชาในรถยนต์ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และภยันตรายต่างๆในการเพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคล นำคาถาบูชาหลวงปู่ทวด และคำแปลมาฝากกัน พร้อมพุทธคุณของการสวดคาถาบทนี้ที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวดสวดวันละเก้าจบขอบารมีจากหลวงปู่ให้ช่วยปลดหนี้เป็นที่พึ่งทางใจให้มีแรง คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควายถาพุทธโมนะ นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควายถาพุทธโมนะ นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควายถาพุทธโมนะ ให้ระลึกถึงหลวงปู่ทวดเจริญสมาธิและภาวนา คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวดสามารถสวดได้ทั้งในตอนเช้าก่อนไปทำงาน หรือสวดในช่วงเวลาที่รู้สึกสงบ และมีสมาธิในขั้นตอนการกำหนดจิตตั้งสมาธิ และอธิษฐานก่อนสวดผู้สวดต้องตั้งเป้าหมายการปลดหนี้ให้ชัดเจน โดยควรเริ่มจากหนี้ก้อนเล็กๆในระยะเวลาที่มีความเป็นไปได้แล้ว จึงค่อยๆขยับขยายเป้าหมายในการปลดหนี้ที่ใหญ่ขึ้นเป็นลำดับ ทั้งนี้ผู้สวดควรระลึกไว้เสมอว่าบทสวดเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการช่วยให้การปลดหนี้เป็นไปอย่างราบรื่นเท่านั้น สิ่งที่สำคัญคือจิตใจที่มุ่งมั่นและความแน่วแน่ในความต้องการปลดหนี้สินของผู้สวด ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ